พ้วงเล้งเกี่ยม ตอน นัดพบกับความตาย แลเห็นเงาร่างอ่อนแอนสีเขียวสายหนึ่งพุ่งตามติดออกจากตัวเมืองเรื่อยลงที่หน้าม้าผู้มากลับเป็นดารีสาววงหน้างามซึ้งสคานคล้ายกล้วยไม้กลางพนาดุจด่างกุหลาบแรกแย้มนางหนึ่ง กี้กลางหาใช่ผู้ที่นิยมความงามก็สตรีไม่แต่ช่วงเวลานั้นต้องจับจ้องมองจนเสื่องซึมตะลึงลานชั่วครู่ให้หลังค่อยข่มสติเยือกเย็นลงกล่าวว่า โกนี้มีเรื่องใดหรือรีนามน้อมกายลงเล็กน้อยกล่าวว่า เขาเจ้าประจวบกับอยู่บนเหลาสุราเมื่อครู่ได้เห็นฝีมือที่สุดยอดของกงจื้อ ดังนั้นติดตามมาหมายอุกอาถามเรื่องหนึ่ง โกนี้คิดถามไถ่เรื่องใดหรือกงจื้อแท้กี้กระมังกี้วิกางงงานวบจึงกล่าวมิผิดเขาเจ้ากี้วิกางโกนี้ทราบได้อย่างไรหรือ โดยรีงามไม่รอรับฟังจบความพันย่อกายลงกราบกลางอย่างชดช้อยกล่าวว่า เสียเท่งเท้งกราบพบกงจื้อกี้วิกางหน้าแดงบูบรีบผิวกายลงจากหลังม้าเลี่ยงหลบมาด้านข้างกล่าวว่าโกเนียขออย่าได้ทำเช่นนี้นี่ที่แท้เป็นเรื่องราวใด บิดาเขาเจ้าคืออสูรดินเสียซี่จิว กี้วิกางพันเข้าใจในบัดดลเรียงามกลับเป็นธิดาของอสูรดินดังนั้นกล่าวว่าที่แท้เป็นเสียโกเนียเมื่อหลายวันก่อนเขาเจ้าเคยพบพานบิดาท่านคราหนึ่ง รับทราบว่าโกเนียถูกพิษของอสรพิษใหญ่ทองทำร้าย โดยดีงามเสียเท่งเท้งกล่าวเสียงอ่อนหวาน ได้รับความเมตตาจากกงจื้อแนะนำวิธีรักษาพยาบาลบิดาหลังจากรวบรวมตัวยาให้ข้าเจ้ารับประทานเพียงมิเพียงขจัดพิษร้ายภายในกายหมดสิ้นทั้งยังเพิ่มพูนพลังการฝึกปรือขึ้นกว่าเดิม อย่างนั้นประเสริฐแท้ เสียเท่งเท้งกล่าวเสียงเจ้ยแจ้วข้าเจ้าที่สามารถฟื้นคืนชีวิตล้วนเป็นผลประทานจากกงจื้อชั่วชีวิตนี้ขอจารึกซึ้งใจ เรื่องเล็กน้อยไม่ควรคู่กับการเอ่ยอ้างโคนี้ไม่ต้องจดจำใส่ใจ เสียเท่งเท้งเอ่ยสืบต่อตามคำบ่งบอกของบิดาทราบว่ากงจื้อเดินทางสู่แผ่นดินกลางหนำ ดังนั้นข้าเจ้าจึงติดตามมาหมายกราบขอบพระคุณกงจื้อด้วยตนเองมีค่าสามารถพบพานนับเป็นเหตุประจวบเหมาะบังเอิญจริงๆอ้อเสียโกนี้ออกสู่ยุทธจักรครานี้ไม่ทราบมีจุดมุ่งหมายใดหรือ ข้าเจ้าเพียงคิดสืบสอบกงจื้อจนพบปวารณาตัวเป็นทาสรับใช้ทดแทนพระคุณศักดิ์หนึ่งในหมื่น กี้กลางใจเต้นระทึกขึ้นโพร่งว่านั่นจะได้อย่างไรหรือกงจื้อรังเกียจเดียดฉันข้าพเจ้าหรือ หาไม่ได้โกนี้บุคลิกสูงสง่าข้าเจ้าไหนเลยคู่ควร กับการให้ท่านถ่อมตัวลงเหลือบแล กงจื้อไฉนกล่าวเช่นนี้ข้าเจ้าที่สามารถชุบชีวิตใหม่ล้วนได้รับการประทานจากท่านทั้งสิ้น โกนี้กล่าวรุนแรงไปแล้วท่านงามซึ้งสคานหาใช่คนอายุสั้นวันนั้นแม้บิดาท่านไม่พบพานข้าเจ้าโกนี้คงได้รับประสบการณ์ปาฏิหาริย์อื่นสามารถรับการช่วยเหลือ มอยงงีหุยพันกล่าวเสียงสดใส กี้กอกอพวกเรากำลังเดินทางสู่แผ่นดินกังหนำยายไม่ให้เสี่ยเจเจร่วมทางไปหรือ กี้วิกังขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่า เสียโกเนี่ยอาจมีจุดมุ่งหมายอื่นไหนเลยชักชวนนางร่วมทางไปด้วย เสียเท่งเท้งกล่าวเสริมขึ้นรับทราบมานานว่าดินแดนกลางหนำมีทิวทัศน์งามตระการเรื่องลือทั่วแผ่นดินข้าเจ้าคิดใคร่ท่องชมแต่แรกแล้ว กี้วิกางเห็นนางชดช้อยอ่อนหวานยากปฏิเสธตัดรอนกบคิดเล็กน้อยจึงกล่าว อย่างนั้นโกนี้ร่วมทางไปกับพวกเราเถอะ เสียเท่งเท้งแย้มยิ้มอย่างนุ่มนวลกล่าว ขอพระคุณกี้กงจื้อ กี้กลางพอเหลือบเห็นรอยแย้มยิ้มนางจิตใจต้องสะท้านหวั่นไหวนางยามเปรียบกับนางแอ่นม่วงจูโกเองนับเป็นบุคลิกลักษณะอีกแบบหนึ่ง นางแอ่นม่วงจูโกเองเปิดเผยปราดเปรื่องเป็นแบบฉบับของบุตรธิดาบุริมเสียเท่งเท้งกลับเป็นสกุลสตรีอันนุ่มนวลคล้ายสายใยละเอียดอ่อนไร้สภาพรัดพันจิตใจผู้พบเห็น ยามนั้นกี้วิกางมอบม้าคู่ขาให้เสี่ยเท้งเท้ง โดยสารเร่งรุดชั่วขณะบรรลุถึงเมืองใหญ่แห่งหนึ่งค่อยซื้อหาม้าอีกตัวหนึ่งเดินทางสู่ดินแดนกลางหนำตลอดไหลทางเสียเท่งเท้งโอนอ่อนคล้อยตามกี้วิกางไม่เคยฝืนจิตเจตนาฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนไมตรีลึกซึ้ง หนึ่งบุรุษหนึ่งดารณีโดยสารม้าเคียงคู่ติดตามด้วยเด็กชายหญิงคู่หนึ่งสายตาผู้คนสัญจรผ่านล้วนเข้าใจว่าเป็นคู่รักบูริมออกท่องเที่ยวเขาอึ้งสัว ท่านใดบนทางหลวงปรากฏม้าพ่วงปีตัวหนึ่งควบขาดผ่านมาก่อกวนจนผงกลีคล้าคลุ้ง กี้กลางพอเห็นเช่นนั้นจึงวกม้ามาด้านข้างเป็นการหลบเลี่ยงให้ฝ่ายตรงข้ามผ่านทางก่อน พริบตาที่ม้าฝ่ายตรงข้ามพุ่งเฉียดผ่านข้างกายกี้กังพรานปรากฏประกายสีขาวชุดหนึ่ง สารพุ่งมายังส่วนใบหน้า กี้กังสะท้านใจเล็กน้อยยกมือขึ้นก่อยคว้ารับประกายสีขาวจุดนั้นไว้ พอตกเข้ามายังใจกลางฝ่ามือพบว่าเป็นกระดาษขาวม้วนเล็กๆก้อนหนึ่ง กี้กลางเหลียวหน้ามองเห็นม้าตัวนั้นควบขับจากไปกว่าร้อยวาไม่สามารถไล่ล่าตามทัน กงจื้อเป็นอาวุธลับใดหรือกี้กลางใส่หน้ากล่าวว่าหาใช่อาวุธลับหากแต่เป็นกระดาษม้วนหนึ่งกงจื้อลองคลี่ออกดู กี้กลางขี้ม้วนกระดาษออกเห็นขีดเขียนอักษรว่า หากมีกำลังขวัญกล้าแข็งขอนัดแนะท่านไปพบผ่านที่หลังเขาโง่เล่าหง บรรพบห้าเท่าในยามสองคืนนี้ ตอนท้ายไม่ได้กำกับนามเพียงวาดรูปกะโหลกศีรษะขาวโพลนหัวหนึ่ง เสียเท่งเท้งกล่าวเสียงเจ้ยแจ้วบนกระดาษเขียนว่าอย่างไรหรือ กี้กางยื่นส่งเศษกระดาษให้เสียเท่งเท้งรับไปอ่านดูตรบหนึ่งขูดคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ลักษณะกะโหลกขาวหมายความว่าอย่างไรกันหรือ กี้กางฉุกใจคิดหวนนึกถึงเมื่อ4 ปีก่อนตนถูกกล้ากลุ่มเข้าตำหนักบู สังกัดสำนักพูดพรายฝ่ายตรงข้ามประกอบพิธีสักรูปกะโหลก ลงบนต้นแขนตนนี้ตนคล้องเหรียญสยบคุณไสยจึงดิ้นรนหลุดรอดมา หรือสัญลักษณ์กะโหลกขาวนี้หมายถึงสำนักพูดพรายพอได้คิดโคร่งว่านี่คงเป็นสัญลักษณ์สำนักพูดพราย เสียเท่งเท้งกล่าวสงสัยใจสำนักพูดพรายเป็นสำนักเยี่ยงไรหรือเป็นค่ายสำนักที่เพิ่งอุบัติขึ้นในยุทธจักรเปี่ยมความลี้ลับชั่วร้าย ขณะว่าข่าวจิตใจรอบพิศวงสงสัยหากแม้ผู้ส่งกระดาษชิ้นนี้เป็นสำนักพูดพรายฝ่ายตรงข้ามนั้นแน่ตนไปด้วยจุดประสงค์ใดผู้มาในคืนนี้คือผู้คุมหน้าชุดทองฉายาทูตมัจจุราช สิงคงควงหรือไม่ หากแม้เป็นเช่นนั้นจริงตนกลับสามารถคลี่คลายปริศนาฆาตกรได้เสียเท่งเท้งกล่าวถามว่าคงจื้อคิดรุดไปตามนัดหรือไม่ ยอมต้องรุดไปไม่เช่นนั้นคงถูกฝ่ายตรงข้ามเย้ยหยันใยภัย อย่างน้อยยามสองของคืนนี้ข้าพเจ้าจะติดตามคงจื้อรุดสู่ที่นัดหมาย กี้กลางสายหน้ากล่าวว่า นั่นกลับไม่ต้องฝ่ายตรงข้ามนัดแนะข้าพเจ้าเพียงลำพังไหนเลยชักชวนบุคคลอื่นร่วมทางไปด้วยได้ สภาพการฝ่ายตรงข้ามไม่กระจ่างชัด กงจื้อรุดสู่ที่นัดหมายเพียงลำพังยังไม่ใช่เสี่ยงอันตรายเกินกว่าเหตุหรือ ถือกำเนิดเป็นชนชาวบุริมไหนเลยและย่นย่อต่อเพศภัยอันตราย กงจื้อฮือเขิมห้าวหาญหากแต่รุดสู่นัดหมายเพียงลำพังจะให้ข้าพเจ้าวางใจได้อย่างไรหรือ กระแสเสียงเปลี่ยนความผูกพันกังวลอย่างจริงใจ กี้คังอดว่าวิวใจไม่ได้ต้องข่มความพุ่งพล่านลงกล่าวว่า ขอบพระคุณโกนี้ที่ห่วงใยกังวลแต่ข้าพเจ้าไม่อาจให้โกนี้ร่วมทางสู่ที่นัดหมายเพราะมีสาเหตุอื่นอีกสาเหตุใดหรือข้าพเจ้าต้องการให้โกนี้พิทักษ์คุ้มครองห่วมตีหุยมุ้ยแทนเราเพื่อข้าพเจ้าสามารถรู้สู่ที่หมายอย่างวางใจ มอยงอีหุยร่ำร้องว่ากี้กกพวกเราจะติดตามท่านสู่ที่นัดหมายช่วยเหลือท่านทุบตีคนชั่วร้ายเหล่านั้น หุยเบยท่านหาไม่เชื่อฟังวาจาข้าเจ้าจะไม่แยแสสนใจท่านอีก มอยงอีหุยแม้ทราบว่าวาจากกี้กกนี้เพียงข่มขู่นาง แต่นางยามเมื่อเห็นสีหน้าเคร่งขรึมเย็นชาวกี้วิกังดูใจน้อยๆอดหวานหวั่นมิได้สงบปากคำไม่กล้าต่อแย่กี้วิกังมีโทสะอีก กี้วิกังเบือนหน้ามาอย่างเสียเท่งเท้งกล่าวว่า โกนี้เข้าใจจิตเจตนาข้าเจ้าหรือไม่ เสียเท่งเท้งชาญฉลาดปราดเปรื่องทราบว่ากี้วิกางหนึ่งนั้นไม่ต้องการให้นางติดตามไปเสี่ยงอันตรายอีกประการห่วงใยกังวลความปลอดภัยของงี้ห่วมงี้หุยต้องการให้นางดูแลคุ้มครองทั้งสองดังนั้นนางไม่ยืนกรานเจตนารมณ์แรกเริ่มอีกกล่าวว่าเขาเจ้าเข้าใจดี กี้วิกางชี้มือไปยังเมืองน้อยที่ไกลตาแห่งหนึ่งกล่าววันนี้พวกเราจะค้างแรมในที่นั้น วิการในเมืองน้อย คล้ายคลี่กลางรวดเร็วเป็นพิเศษ เพิ่งเป็นยามต้นในเมืองน้อยก็ตกอยู่ท่ามกลางความสงัดงันทุกบ้านช่องปิดประตูโคมไฟ ทันใดบนหลังคาโรงเตี๊ยมหลังหนึ่งปรากฏเงาร่างสายหนึ่งสาดพุ่งขึ้นคล้ายวิหกราตรีผูพุ่งฟ้าพุ่งปราดปราดข้ามตึกรามต่างๆเร่งรุดออกจากตัวเมืองมุ่งสู่เทือกเขาอึ้งสัวเงาร่างนี้คือเทพกระบี่เสื้อขาวกี้ยุยกัง กี้ยุยกังหลังจากจัดให้เซี่ยเท้งเท้งและพวก พำนักในโรงเตี๊ยมก็เร่งรุดสู่ที่นัดหมาย ก่อนเดินทางจากมาเสียเท่งเท้งพร่ำกำชับกี้ยุยกังให้ระมัดระวังไมตรีจากนงคลานเป็นที่สลักซึ้งใจยิ่ง กี้ยุยกังโลดแล่นตะบึงตลอดรายทางประมาณยามสองบรรลุถึงหลังเขาหมูเล่าหง สายตายังกวาดมอง เห็นโขดหินพระเกลกะลำน้ำใสหนึ่งทอดตัวผ่านเมื่อทวนน้ำขึ้นไประยะทางหนึ่งเบื้องหน้าปรากฏเป็นบึงน้ำกว้างใหญ่แถบหนึ่ง แลเห็นน้ำในบึงใสสะอาดจนเห็นก้นละลอกสารพริ้วเลื่อมพราย บรรยากาศสงบสงัดยิ่ง กี้วิกางคำนึงขึ้นที่นี้นับเป็นบริเวณหลังเขาโง่เล่าหง อันเป็นจุดนัดพบของฝ่ายตรงข้ามมิทราบผู้คนไฉนยังไม่ปรากฏกายหรือ ความคิดมิทันสิ้นสุดพร้อมกับลมราตรีโชยพัดพร้อมหอบเอากลิ่นคาวโลหิตคล้าคลุ้งกระทบนาสิก กี้วิกางสถานใจวูบกวาดตาสำรวจมองเห็นในดงโขดหินด้านซ้ายแปดเปื้อนคราบโลหิตเป็นด่างดวง ดังนั้นฉุกคิดดีกายตรงไป เมื่อเข้าสู่ดงโขดหินเห็นภาพพจน์ชัดตาถึงกับขนลุกเกลียวสูดลมให้ใจหนาวเหน็บ และเห็นโขดหินฟุบประเนระนาดด้วยซากศพห้าซากล้วนกะโหลกศีรษะแหลกละเอียดโลหิตสีแดงฉานไหลทะลักพร้อมกับมันสมองสีขาวเยิ้มสภาพการตายอเนจอนาถสุดทนดู ดูจากคราบโลหิตบนพื้นแสดงว่าซากศพทั้งห้าถูกปิดชีวิตเมื่อเครื่องช่วยยามก่อน นี่เป็นการลงมือของผู้ใดหรือคนทั้งห้ามีความเป็นมาอย่างไรหรือ กี้กลางพันประเกิดความคิดประการหนึ่งว่าสู่ห้วงสมองหรือผู้ตายเป็นผู้นัดแนะเรารุดมา พอได้คิดย่อกายลงตบแขนเสื้อผู้ตายคนหนึ่งขึ้นเห็นบนต้นแขนสักรูปกะโหลกศีรษะหัวหนึ่ง กี้กลางรอบร้องในใจพวกมันเป็นคนสำนักพูดพรายจริงๆ ขบคิดถึงตอนนี้เบื้องหลังพันมาเกิดซุ้มเสียงผิดปกติยังแผ่วเบากระแสเสียงแม้แผ่วเบาแต่ยังไม่อาจรอดพ้นจากโสตประสาทอันปราดเปรียวของตนได้ กี้กลางทราบว่าด้านหลังมีคนรุดมาแต่ยืนแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวกับเสียงเย็นชา เป็นผู้ใดหรือได้ยินซุ้มเสียงพิกลเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ด้านหลังว่า สหายมีโสตประสาทปราดเปรียวไม่น้อยหันกายกลับมา กี้กลางหันกายแช่มช้าเห็นที่ซึ่งห่างประมาณหนึ่งวา ยืนเคียงบ่าเคียงไหลด้วยบุรุษกลางคนสองคน หนึ่งในสองหน้าซีดขาวคล้ายซากกระสุบเพื่อปีนป่ายหลุมฝังศพ อีกผู้หนึ่งคิ้วหลอมแหลมตาเล็กหยีริมฝีปากหนาฟันสีเหลืองโผล่พ้นออกมาสารูปทุเรศอัปลักษณ์ยิ่ง บุรุษกลางคนหน้าซีดขาวเพ่งตามองกี้กลางกล่าวเยือกเย็น สหายคือเทพกระบี่เสื้อขาวกระมังมิผิดแม้แต่น้อยบุรุษกลางคนหน้าซีดขาวกวาตามองตามซากศพทั้งห้ากล่าวว่าโบราณสำนักเราทั้งห้าล้วนถูกเจ้าฆ่าทิ้งหรือ กี้กลางฉุกใจคิดย้อนถามว่าพวกท่านสังกัดสำนักพูดพรายหรือ กล่าวถูกต้อง กี้กลางบังเกิดอคติต่อสำนักพูดพรายตลอดมาซุ้มเสียงจึงแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบเย็นชาลงกล่าวว่า พวกท่านดำรงตำแหน่งใดหรือเจ้ายังไม่คู่ควรถามไถ่บุรุษกลางคนหน้าอัปลักษณ์ตวาดว่าเทพกระบี่เสื้อขาวเมื่อหลายวันก่อนตอนอยู่บนเหลาจุ๋ยเซียนกือเจ้ากลับเสนอหน้าออกปิดชีวิตนักศึกษาไร้ไมตรีทำลายแขนศิษย์อันดับ5ของหัวหน้าสาขาสังกัดสำนักเราวันนี้กลับกล้าประหารคนของสำนักเราต้องจ่ายค่าตอบแทนมาอย่างสาสม กี้ยุยกลางใจสะท้านหวั่นไหวเพิ่งทราบว่าจอมกระบี่ฮรโหดและศิษย์ปีศาจล่าชีวัน ล้วนสังกัดสำนักพูดพลายจึงกล่าว จอมกระบี่ฮรโหดก็สังกัดสำนักพูดพลายหรือ มิผิดสำนักเราเริ่มแผ่อำนาจครอบคลุมทั่วแผ่นดินก่อตั้งสำนักสาขาตามมณฑลต่างๆจอมกระบี่ฮารโหดเป็นหนึ่งในเหล่าหัวหน้าสาขา กี้กลางแค้นหัวเราะกล่าวว่าเขาเจ้าปิดชีวิตนักศึกษาไร้ไมตรีทำร้ายปีศาจล่าชีวันจริงสำหรับห้าคนนี้หาใช่การลงมือของข้าพเจ้า บุรุษหน้าพระกล่าวว่ามิทราบได้ บุรุษกลางคนหน้าซีขาวเคี้ยนเสียงว่าเทพกระบี่เสื้อขาวเจ้าแม้บ่ายเบี่ยงปฏิเสธก็ไม่อาจกอบกู้ชะตากรรมของเจ้าได้บุรุษหน้าพระกล่าวว่าเป็นผู้ใดฆ่าหรือ กี้กลางกล่าวว่า มิทราบได้บุรุษกลางคนหน้าซีขาวเคี้ยนเสียงว่า เทพกระบี่เสื้อขาวเจ้าแม้บ่ายเบี่ยงปฏิเสธก็ไม่อาจกอบกู้ชะตากรรมของเจ้าได้ ข้าพเจ้าเพียงบ่งบอกตามความสัตย์มิคิดแบกหม้อดำแทนผู้อื่นเท่านั้น หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวถามว่าสองท่านเมื่อสังกัดสำนักภูตพรายข้าพเจ้ากลับคิดถามไถ่เรื่องราวประการหนึ่ง บุรุษกลางคนหน้าซีดขาวกล่าวว่าเรื่องราวใดหรือหัวหน้าตำหนักบูสังกัดสำนักท่านฉายาทูตมัจจุราชสิงคงควงตอนนี้อยู่ที่ใดหรือ สำนักเราก่อตั้งสำนักสาขากระจายไปทั่วยุทธจักรทุกมณฑลล้วนมียอดฝีมือประจำแว่นแคว้นนั้นปกครองดูแล ส่วนคนในสำนักใหญ่หากไม่ได้รับคำสั่งพิเศษล้วนล้างอยู่ในสำนักใหญ่เจ้าหากต้องการพบท่านหัวหน้าตำหนักบูก็รามือรับการจับกุมติดตามพวกเราสู่สำนักใหญ่ กี้กลางสอบคำขึ้นตอนนี้ข้าพเจ้ายังไม่มีเวลาปลีกตัวไป บุรุษหน้าพลักกระชากเสียงว่าหรือต้องการพวกเราลงมือหรือ อาศัยสองท่านยังไม่คู่ควร บุรุษหน้าพลักตวาดอย่างขุ่นแค้นสึกกายปราดดุจสายฟ้ามือขวากลางนิ้วตะกุยออกอย่างพลิกแพลงว่องไว กี้วิกลางร้างมือฟันเฉียงเฉียงฟาดฝ่ายใส่ชีพจรข้อมือฝ่ายตรงข้ามอย่างฉับไว บุรุษหน้าพลักใจสะท้านหวั่นไหว ร้างกระบวนท่าคืนกลับแต่กลางขันล่าถอยไปยังด้านหลัง บุรุษกลางคนหน้าซีขาวกระชากกระบี่ยาวจากวางเอวสลัดข้อมือวูบปลายกระบี่สั่นพลิ้ววูบว่าปากกล่าวว่ามีหน้าเล่าสายถึงจึงลำพองพยองปานนี้ที่แท้มีพลังฝีมือไม่ใช่ชั่ว เมื่อหน้าใหม่ชักชวนบุรุษหน้าประลักว่ารวบรัดการต่อสู้โดยเร็วบุก บุรุษหน้าประลักตะปบกระบี่ออกกระบี่ยาวสองเล่มแยกย้ายเป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาจู่โจมโหมใส่กี้กลางดุจฟ้าแลบลั่นอาสิริบาขนองดูร้ายรุนแรงเหลือประมาณ กี้กลางควงสองมือเป็นวงผลักกระแทกออกก็เกิดเป็นมรสุมพลังขุมหนึ่งกระแทกกระบี่ยาวทั้งสองเล่มเบนเบือนไปด้านข้างอย่างเสียหลัก วินาทีนั้นกี้กลางเลื่อนมือไปยังหว่างเอวดึงกระบี่พ้วงเล้งเกี่ยมออกชี้เฉียงสู่ท้องฟ้าเพ่งตาไปเบื้องหน้าแน่วแน่สองตาสาดประกายวูบวาบดุจคบเพลิงต่อทั้งร่างแผ่อาถรรพ์การฆ่าฟันอันอำมหิต นี่นับเป็นบุคลิกท่วงท่าของมือกระบี่ที่ฝึกปรือถึงจุดสูงสุด หล่อหลอมจิตใจรวมกับสมาธิสมาธิรวมกับลมปราณลมปราณรวมกับกำลังกำลังรวมกับกระบี่ เมื่อฝึกปรือเพลงกระบี่ถึงขั้นนี้สามารถเร่งร้าวลมปราณคุมกระบี่ทำร้ายศัตรูความแกร่งกล้าของพลังเพียงพอต่อการทะลวงศิลาทลายแผ่นเหล็กกล้า บุรุษกลางคนทั้งสองก็ฝึกปรือกระบี่มาช่วยชีวิตพอเห็นเช่นนั้นถึงกับบังเกิดความหนาวเหน็บเย็นแผ่ซ่านจากก้นบึ้งหัวใจ บรรยากาศในบริเวณเขม็งตึงเครียดถึงขีดสุดกกคุกคามจิตใจผู้คนจนแทบขาดใจตาย กี้กลางพเนยปากกล่าววาจากระแสเสียงแผ่วทุ้มเยียบกระไรป่านนั้น ลงมือ บุรุษกลางคนทั้งสองสบตากันวูบร้างกระบี่ขึ้นอย่างแช่มช้า คำนวณจากสภาพการทั้งสองไม่ลงมือก็แล้วกันไปพอลงมือต้องพิสูจน์ความเป็นความตายในบัดดล บุรุษกลางคนทั้งสองฟันตวัดโดยพร้อมเพรียงฟาดฟันกระบี่เป็นประกายเจิดจ้าสองสายวาบใส่กิ้วกลางอย่างเกรี้ยวกราด กิ้วกลางไม่ต้องการผูกพันนานไปยึดหลักตีโต้สยบการลุกไล่ ทุ่มเทท่วงท่าพิฆาตในเพลงกระบี่ไม่ตายออกเปลืองเปลือง เสียงโลหะปะทะกันสถานแก้วหูพลังกระบี่แตกทะลักออกรอบข้างโขดหินในละแวกใกล้เคียงถูกกระแทกแหลกลานสะเก็ดศิลาปลิวเวียนว่อน แววเสียงโครมหนักๆหลุดหน้าปลักล้มลงกับพื้นสร้างสังขารถูกฟันแยกออกเป็นสองท่อนโลหิตสดๆกระเซ็นแปดเปื้อนพื้นที่หย่อมใหญ่เสียชีวิตโดยไม่ทันแผดร้องครวญคราง สีหน้าบุรุษกลางคนหน้าสีขาวยิงซีเผือดดูกระดาษร่างสั่นละลิกไม่หยุดยั้ง กิ้วกลางคงร่างกระบี่ชี้เฉียงยืนตระหง่านง้ำดูดรูปสลักจากศิลาคล้ายไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวมาก่อน